สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมค่ะกับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้ใบเตยก็มาไลฟ์ในช่องทางสีฟ้าช่องสำรองนะคะ ช่องนโม ณัฐนันท์2324 ทารอตนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปลงในช่องทางสีแดงด้วยนะคะ ก็เป็นเช้านะคะวันอะไรวันพุธเนาะที่มาทำคลิปนี้นะคะ หัวข้อที่ใบเตยหยิบมาทำก็คือผลบุญที่ทำนะคะ จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณพบเจอกับเรื่องดีๆ และดวงเฮงขั้นสุดนะคะ ดวงกำลังจะเปิดนะ ก่อนจะไปใส่บาตรเช้านะคะ ก็เดี๋ยวมาไลฟ์ส่งพลังงานดีๆ ให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์ไลฟ์นี้ก่อน ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มาฟังย้อนหลังนะคะ หรือตั้งใจเข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะ ก็ขอให้มีพลังงานดีๆบังเกิด มีโชคดีๆบังเกิดนะคะ เดี๋ยวแชร์ไปนิดนึงนะ ก็เป็นเช้าที่ ขอให้มีแต่ความสดใสเนาะหลังพระราหูย้ายนะคะ คุณตุ๊กตา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณที่แชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากมาย โอเค เดี๋ยวใบเตยขอเปิดเลยก็แล้วกันนะคะทำคลิปนะคะไว้ให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังย้อนหลังด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าขอให้มีพลังงานดีๆบังเกิด มีโชคดีๆบังเกิดนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ดวงเฮงขั้นสุดนะคะ ชีวิตดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มาอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ขอให้ผลบุญนำพานะคะ ให้ตัวคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆเรื่องนะคะ เรามาดูกันนะคะ บุญนำพานะคะ ให้ดวงของเราเฮงขั้นสุดนะคะ จะเฮงจะปังในเรื่องไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานจากลูกเต๋านิดนึงนะคะ ก่อนจะไปใส่บาตรเช้าก็ทำคลิปด้วยนะคะ ทำคลิปด้วย โอเค รูปนิ้ว 5 นิ้วนะคะ รูปของการเลื่อนระดับไต่ระดับเนาะ เรื่องของบันไดนะคะ ลูกเต๋าแล้วก็รูปแชทรูปเทียนนะคะ มีใครเกิดเดือนนี้ไหมคะ Happy birthday to you ขอให้มีความสุขนะคะ พี่กระต่ายแล้วก็รูปสายฟ้าเนาะ ราศีมังกรเลข2 ราศีธนู รูปเมฆฝนนะคะ แล้วก็รูปเครื่องดื่มนะคะ เป็นช่วงเวลาที่กินเก่งนะคะ เลี้ยงง่ายสบายใจดีนะคะ บางท่านเกิดปีเถาะนะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับราศีธนูราศีมีนราศีมังกรอาจจะเป็นลัคนาราศีของเรานะคะ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับเราด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่า ผลบุญที่ทำเนี่ยจะหนุนนำจะนำพาให้ชีวิตของเราประสบพบเจอเรื่องดีๆเรื่องใดในเร็วๆนี้เดี๋ยวน้อมจิตน้อมใจตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเปิดทางได้รับคำตอบได้รับคำทำนายดีๆในวันนี้นะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆบังเกิดค่ะโชคดีๆบังเกิด ใครเข้ามาฟังย้อนหลังก็ขอให้มีพลังงานที่ดีเช่นกันนะคะ ไลฟ์เช้าไลฟ์เย็นเด้อหลายช่องนะคะ หลายช่องทางทีเดียวนะคะออกกำลังกายเสร็จ จิบกาแฟเบาๆนะคะไปใส่บาตรเช้า แล้วก็มาส่งพลังงานดีๆให้เพื่อนๆในช่องทางนี้ด้วยนะ ช่วงนี้ตื่นเช้ามาออกกำลังกายนะคะ <laughs> คึมอกคึมใจอะไรไม่รู้แต่ว่าจริงๆเราก็ต้องทำอย่างนั้นแหละเพราะว่าอะไรเราจะอยู่แบบ ใครที่แบบว่าอยู่หน้าจอทั้งวันเนาะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็ควรจะนะคะควรจะก่อนที่ร่างกายมันจะตึงไปมากกว่านี้นะคะ <laughs> ก่อนที่ร่างกายมันจะตึงไปมากกว่านี้อ่ะโอเคใครเข้ามาแล้วฝากพิมพ์111หน่อยนะคะเสียงชัดไหมภาพชัดหรือเปล่าเรามาดูผลบุญของเราเนาะบุญจะนำพาให้ดวงชะตาเฮงขั้นสุดนะคะ จะเฮงขั้นสุดจริงไหมเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ทำไมถึงมีคนพูดถึงคุณแบบนี้อ่ะ เขาพูดถึงเราไม่ดีเท่าไหร่ คุณกมลวันสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะช่วงนี้บางท่านหลับยากนะคะนอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายนะคะฝันเห็นวิญญาณฝันเห็นผีเนาะสะดุ้งตื่นกลางดึกนะในบางท่านเราก็รู้สึกว่าคำพูดของคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือคำพูดของหัวหน้าเจ้านายหรือคำพูดของ ใครบางคนเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะทำให้คุณรู้สึกแย่นะหรือว่าเราอาจจะไปเห็นคนทะเลาะกันมาก็ได้นะคะเราอาจจะเป็นคนกลางก็ได้ที่รู้สึกว่า เราไม่โอเท่าไหร่อ่ะกับคำพูดหรือการกระทำแบบนั้นนะคะ นะมันอาจจะมีแหละนะคะคนที่ไม่ได้ใช้ปิยวาจามาพูดมา คุยดีๆกับเราอะไรอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าพลังงานเนี่ยใช่ค่ะเจอคนใกล้ตัวนั่นแหละเป็นคำพูดที่ไม่น่ารักเลยนะคะเห็นไหมคะรูปคนที่แบบว่าปิดปากเหม็นปากอย่าพูดมากอารมณ์ประมาณนั้น <laughs> เหม็นปากอย่าพูดมากเด้ออารมณ์ประมาณนี้นะคะสถานการณ์บางอย่างมันสิ้นสุดลงนะคะมันมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นคือแถวแรกเนี่ยมันเหมือนเล่าเหตุการณ์ของเราเนาะว่าเราเจอกับอะไรบ้าง สภาวะพลังงานอารมณ์ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วเราก็พยายามจัดการควบคุมแล้วก็พยายามแยกตัวออกไปอยู่แบบสันโดษอะคือเรารู้แล้วแหละว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่โอเคนะคะคำพูดคำจาเขาไม่ดีเราก็น่าจะทำอะไรสักอย่างที่เหมือนเราแยกตัวออกมาดีกว่างั้นเราไม่พูดงั้นเราไม่คุยงั้นเราไม่อยู่ในวงสนทนานั้นดีกว่าเราก็มีการแยกตัวออกมาซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้พลังงานหรือ energy ของเราเนี่ยมันเหมือนเรารู้สึกตัวเรามีสตินะคะเราควบคุมหรือจัดการกับพลังงานอารมณ์ของเราได้แล้วก็แถว2เนี่ยมันขึ้นมาเป็นรูปของ เด็กที่กำลังยกพานไหว้ครูรูปคุณหมอที่กำลังอัลตราซาวด์ผู้หญิงท้องผู้หญิงตั้งครรภ์แล้วก็รูปครอบครัวที่กำลังปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็รูปผู้ชายที่ได้ของขวัญเนาะเซอร์ไพรส์นะคะวันเกิดบางท่านเกิดเดือนนี้นะคะก็ขอ Happy Birthday นะคะขอให้มีความสุขแล้วก็รูปผู้หญิงผู้ชายที่กำลังเข้าพิธีมั่นหมายแต่งงานอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้นะคะบุญก็จะหนุนนำบุญก็จะนำพาชีวิตของคุณเนี่ยให้เจริญก้าวหน้านะคะความอ่อนน้อมถ่อมตน การที่เรารู้จัก แสดงความรักนะคะหรือว่ามีความเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่นหรือว่าคนที่เขามีพระคุณกับเราเนี่ยเราไม่ลืมนะคะตรงนี้นะคะมีสิ่งดีๆเราก็ให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยหรือการที่เราดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลพระในบ้านการที่เรามีจิตอาสาต่างๆนะคะตรงนี้มันก็จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะได้เจอกับคู่ชีวิตที่ดีคู่แท้คู่จริงนะคะหรือว่าบางท่านเองนะคะก็กำลังจะได้รับของบางอย่างที่เป็นของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นโบแดงนะคะได้ของที่ถูกใจนะคะมีคนแบบเอาขนมนมเนยหรือซื้ออะไรดีๆมาฝากคุณนะคะมีสิ่งดีๆมามอบให้กับคุณมีโปรเจกต์มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ใครที่วางแผนที่จะมี เจ้าตัวน้อยเจ้าเบบีก็มีโอกาสจะมีนะคะเพราะว่ารูปของคุณหมอตรวจครรภ์เนี่ยขึ้นมาชัดว่ามีเกณฑ์จะตั้งครรภ์แล้วก็ได้ของชิ้นพิเศษอาจจะเป็น ในส่วนของรถหรือบ้านก็ได้นะคะเป็นของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับคุณแล้วก็ ใครที่คุยกันมานานเนาะยังไม่ชัดเจนก็เป็นไปได้ว่านะคะเป็นไปได้ว่านะคะทิศทางความสัมพันธ์ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วเราจะรู้สึกว่าโอเคถึงเวลาตกล่องป่องชิ้นแต่งงานมั่นหมายนะคะ โอเคคำพูดบางคำเนี่ยอย่าไปแคร์มากเพราะว่า ไม่ได้ทำให้เรามีพลังชีวิตที่ดีนะคะก็โฟกัสพลังงานดีๆเอาเนาะ ไก่ขันเอกอีเอกเอกแล้วนะคะตื่นตั้งแต่ตี 5นะคะมาออกกำลังกายเด้อนะคึมอกคึมใจเนาะ เดี๋ยวได้ยินเสียงระฆังก็ต้องไปใส่บาตรแล้วนะคะช่วงนี้มีความรู้สึกว่า เอ๊ะอยากตื่นขึ้นมาแบบอยากไปใส่บาตรเช้าอยากเห็นอากาศแบบมันอาจจะเริ่มหน้าหนาวด้วยมั้งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศมันดีจังเลย สวัสดีอาจารย์ใบเตยน้อมรับคำทำนายเดินทางไปทำงานก่อนขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะแล้วก็ ทำงานราบรื่นลงตัวนะคะ ขอให้ทำงานราบรื่นลงตัว เดี๋ยวขอดูเสริมจากไพ่ พระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ ดูนิดเดียวนะคะดูไม่นานเดี๋ยวใบเตยจะไปทำพิกอากาศต่อด้วยไปใส่บาตรเสร็จก็จะไปทำพิกอากาศต่อเพราะว่าคืนนี้มีคิวดูดวงน่าจะหลายคิวนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์เลยนะคะใครอยากมาดูดวงโอเคไพ่พโยคะคณปติปางโยคะพระเวสสมาธิความหลุดพ้น แล้วก็มีไพ่พระวิชัยคณปติปางชัยชนะทำลายความไม่รู้ขจัดอุปสรรคในการงานเนาะ อีกใบหนึ่งก็พัทวิชานะคะเกิด2ครั้งพลังลึกลับปาฏิหาริย์เริ่มต้น ชีวิตหรือกิจการใหม่โอเคเลยนะ เป็นไพ่ที่ให้ความหมายในด้านดีๆนะคะแล้วก็พระภักติคณปติ เป็นที่เคารพนับหน้าถือตาสมหวังสุขสมหวังชีวิตสมบูรณ์ คุณป้องอนุโมทนามิครับขอบคุณคุณป้องค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะสาธุโมทนาบุญใส่บาตรด้วยค่ะยินดีค่ะขอให้ผลบุญหนุนนำบุญนำพาพบเจอสิ่งดีๆในทุกทุกท่านเลยที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้แล้ว ได้ยินเสียงเจ้แจ้วของใบเตยนะคะก็ถือว่าเราจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเนาะไพ่ขึ้นมาในลักษณะนี้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะมี การที่เราขจัดอุปสรรคต่างๆในเรื่องของการทำงานในชีวิตในความสัมพันธ์นะคะอุปสรรคผ่านพ้นนะคะชีวิตเนี่ยมันมีปาฏิหาริย์บังเกิดมีพลังงานลึกลับบังเกิดมีการเริ่มต้นชีวิตและกิจการใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ connection ใหม่โปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆมันนำพานะคะ แล้วก็มี การที่คนให้เครดิตนับหน้าถือตานะคะคำพูดคำจามีน้ำหนักน่าเชื่อถือนะคะดวงเฮงไหมเฮงค่ะเพราะว่ามีพลังงานลึกลับพลังงานปาฏิหาริย์บังเกิดโชคดีบังเกิดสิ่งดีๆบังเกิดตัวเราเองก็จะได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะผลบุญหนุนนำบุญนำพาให้มีคุณงามความดีเนี่ยนะคะดึงเราให้เราไปเจอกับคนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีเจอเพื่อนที่ดีเจอสิ่งที่ทำให้เรา เหมือนเพลิดเพลินหัวจิตหัวใจเนาะก็ถือว่าไพ่4ใบเนี่ยให้ความหมายในด้านที่ดีหมดเลยก็มาส่งพลังงานเช้าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวใบเตยจะสายแล้วนะคะ <laughs> เตรียมตัวไปใส่บาตรเนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเดี๋ยวใส่บาตรเสร็จก็จะมานั่งสวดมนต์เช้านะคะตอนเช้าเสร็จแล้วก็ ไปทำงานต่อได้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆมีสิ่งดีๆมีโชคดีๆมีความสุขมีความสมหวังเนาะใครสนใจน้ำหอมสายมูก็ฝากไว้ด้วยนะคะอุตาอุตาพี่นางฟ้าจะล้ม อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันว่านมหาเสน่ห์นะคะเสริมในเรื่องของเมตตาเรื่องเงินเรื่องงานปิดการขายได้เนาะโปร หมดแล้วนะคะก็จะ259นะคะแต่ก็มีของแถมให้เหมือนเดิมนะคะแต่จะเป็นอะไรขออนุญาตไม่แจ้ง <laughs> แล้วก็ใครสนใจน้องแหวนนะคะอันนี้ก็จะเป็นไหมทองกับยูนาคายนะคะเสริมเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะเรื่องของ การดึงดูดโชคดีต่างๆนะคะใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ น้อมรับพรที่ประเสริฐขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาฟังกันเช้าเนาะจริงๆมาไลฟ์เช้าก็ จริงๆไลฟ์ไว้เนาะเผื่อมีคนแบบว่ามาฟังย้อนหลังนะคะ ส่วนอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะเป็นพระแม่ลักษมีนะคะโทนสีชมพูเนื้อสามกษัตริย์นะคะกรอบทองโปร259ส่งเอ้ยไม่ใช่259สีโปร599ส่งฟรีนะคะใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะ นี่เลย โอเคประมาณนี้วันนี้รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์888นะคะเจอกันใหม่กับใบเตยไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงเดี๋ยวดูก่อนว่าพี่กากาจะได้ทำไหมเพราะว่าคืนนี้เย็นนี้เนี่ยคิวโทรหลายคิวนะคะน่าจะ control เวลาไม่ได้ก็ อาจจะลงคลิปอื่นๆให้ฟังไปนะคะก็ขอให้โชคดีและมีความสุขทุกๆท่านพี่หินมาเช้าเลยนะเนี่ยสวัสดีค่ะกำลังจะไปใส่บาตรตอนเช้าพอดีนะคะ มาอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะพี่หิน ขอให้บุญนำพาบุญหนุนนำนะคะมีโชคดีๆบังเกิดโชคลาภโชคดีบังเกิดทุกๆประการนะคะ โอเคเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ